สวัสดีครับ นี่อยู่ริมทะเลที่หาดจอมเทียนนะครับ ได้เวลาอาหารเที่ยงก็เลย ตามตามเขามาครับ วันนี้เขาชวนมาทานร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอกนะครับ อยู่นี่เลย คนแน่นร้านเลยทีเดียวครับ ไม่เคยทานครับ เดี๋ยวจะลองทานดู
สองชาม
เล้งสองถ้วยครับ
อืม เอองั้นฝั่งนู้นอันนึงฝั่งนี้อันนึง
อันนี้ก็เป็นก๋วยต้มยำนะครับ
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เกาเหลา
เกาเหลาครับ
เกาเหลาอุ้ย เขาเอง อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม เป็นหมี่น้ำใส
ยำค่ะ
บะยำครับ
มีน้ำใสค่ะ มีน้ำใสของมีข้าวเปล่าด้วยสองจานนะคะ อันนี้เกะกะไหมอันนี้อะไร เช็ดก่อนนะ ได้ ก่อนนะคะ มาก
พรุ่งนี้ต้องไปที่เย็นๆหน่อย
โอ้โหเพิ่งล้างมา
จากร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเอกนะครับ เดินมาใกล้ๆกันเลย ติดติดกันก็จะมีร้านกาแฟ ชื่อร้านซอนะครับ คาเฟ่บาร์บรรยากาศดีครับพี่เลยเข้าไปสั่งกาแฟไปแก้วหนึ่งละเข้าไปดู ชื่อออเดอร์มันชื่ออะไรนะครับ
อันนี้เป็นโกโก้เปรสโซ่ค่ะ
อ๋อ ครับ